สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวนะคะ ที่ โอ้ตอนนี้เรามาเจอนะคะรูปปั้นนะคะ ยักษ์ นะเพื่อนๆวันนี้ เค เค พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่ Blue Tree นะคะ Blue Tree ก็เป็น ห้างสรรพสินค้าหรือว่า สวนสนุกนะคะที่ เขาจัดนะคะให้นะคะ นักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ โรคระบาดนะคะติดต่อกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆก็ เลยทำให้ไม่มีคนนะคะแล้วก็เคเคก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินชมสวนนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ระหว่างทางนะคะกลับบ้านก็นะคะอดไม่ได้นะคะที่จะมาซูมนะคะถ่ายต้นไม้นะคะใกล้ๆให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมนะเพื่อนๆสวยงามไหมคะเพื่อนๆ อันนี้เราเรียกว่า ต้นเตยใช่ไหมเตยเตยหอม ไม่ใช่เตยหอมนะคะเพื่อนๆอันนี้เตยนี้ไว้ ปลูกไว้ดูเล่นนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเตยนี้จะ เคเคก็ลืมชื่อนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่คือดอกเอ่อเหมือนกับว่าเป็น ลืมชื่อหมดเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้สมองไม่ค่อยดีเลยนะคะเหมือนคล้ายๆดอกดาวกระจายแล้วก็เวลาเรามีเปลือกไข่เราก็จะนำมานะคะ ประดับไว้ด้านบนนะคะเพื่อนๆดูต้นนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆวิธีการจัดสวนแบบเขาเรียกว่า tropical นะคะเขตร้อนนะคะวิธีการจัดสวนนะคะ แบบ เขตร้อนนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามมากมาย นะคะนี่คือเอ่อต้นตาลนะคะเพื่อนๆต้นตาลแบบอินโดนีเซียนะคะจะสวยมากๆเลยเดี๋ยวเคเคพาเพื่อนๆนะคะไปรับชมต้นคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ ต้นคริสต์มาสนะคะต้นนี้ก็จะสวยนะคะสวยงามมากๆเดี๋ยวเรามาถ่าย เรามาถ่ายคริสต์มาสนะคะถ่ายต้นคริสต์มาส สวยนะคะเพื่อนๆ ต้นคริสต์มาสสวยค่ะที่หน้าบลูทรีนะคะเพื่อนๆวิธีการ ประดิษฐ์นะคะต้นคริสต์มาสที่นี่ก็จะทำด้วยผ้านะคะเพื่อนๆนะคะจะเป็นผ้า นี่คือเป็นผลงานที่สวยนะคะสวยเด็ดไปสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะนะเดินลงไปต่อ ไปที่บริเวณข้างล่าง นะคะจะสวยนะคะมากกว่า อู้สองต้นนี้จะสวยงามมากเลย เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะข้างล่าง อีกต้นนี้ก็จะสวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ฟูทรีนะคะจะสวยมาก เดี๋ยวเคเคจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปยังด้านล่าง ลงไปยังด้านล่างนะคะเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูต้นนี้ ต้นนี้จะสวยนะคะมากนะคะเพื่อน ต้นนี้จะสวยมากเลย สองต้นนี้ก็สวย เพื่อนต้นนี้ก็สวย ค่ะสวยมากเลยค่ะ เราก็จะเดิน ถอยหลังออกมาเพื่อนๆก็จะนะคะ สามารถมองเห็น นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ มารับชม ต้นคริสต์มาสในแนว แนวใหม่นะคะ ไม่เหมือนใครนะคะทำด้วยผ้านะคะต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสต้นนี้ทำด้วยผ้านะคะเพื่อนๆจะสวยงามมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางด้านในค่ะเพื่อนๆต้นนู้นก็สวย Blue Tree Blue Tree เป็น health sport นะคะ health sport เขาก็จะจัด สวยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูต้นนู้น ไปดูต้นนี้นะคะ อู้ต้นนี้สวยเพื่อนๆต้นคริสต์มาส จะสวยงามอลังการ นะคะต้นคริสต์มาสในแนว ข้างล่างเขาจะจัดเป็นสวนเดี๋ยวว่าเราเดินลงไป เราเดินลงไป เพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลย Blue Tree นะคะเป็น จะลงมาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดู ตุ๊กตุนนะคะเพื่อนๆตุ๊กตุนยักษ์นะคะ Blue Tree นะคะ เป็น Fitness นะคะ center นะคะเพื่อนๆสวยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดิน เอ่อเคเคจะเดินพาเพื่อนๆนะคะ ไปยังด้านใน ที่นี่เป็นเขาเรียกว่าสปานะคะ Health Club นะคะเป็น Health Club สวยนะคะเพื่อนๆเรามาชมสวน ของสปาแห่งนี้กันนะคะ รถมอเตอร์ไซค์เคเคจอดด้วย สวยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากมายนะคะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็สวนก็จะสวยด้วย นะคะสวนเขาสวยมาก เขาก็จัดนะคะต้อนรับวันคริสต์มาส แล้วเพื่อนๆต้นนี้ก็สวย นะคะเดินนะคะ กลับมาทางด้านหลังนะคะเพื่อนๆเดิน สีไหนสวยที่สุดเพื่อนๆวันนี้เคเคนะคะปวด เจ็บลิ้นนะคะเป็นแผลในปาก ที่ปลายลิ้นเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินลงไปฝั่งนี้ เดินลงไปนะคะฝั่งนี้ มีน้ำตกสวยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่จะเป็น Health Club เพื่อนๆก็มีน้ำตกสวย เพื่อนๆมีน้ำตกสวยนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆน้ำตก นะคะน้ำตกสวยมาก เดี๋ยวจะเดินยืนข้างบนนะคะนิดหนึ่ง เพื่อนๆนี่คือการตกแต่งนะคะ สวนสวยงามนะคะใน Blue Tree นะคะสปาคลับนะคะเพื่อนๆที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็อยู่ไม่ไกลไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะจาก ห้างปอโต้เดภูเก็ตนะคะเพื่อนๆเคเคชอบมากเลยนะคะวิธีการจัดสวนของเขานะคะเพื่อนๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆ การ ทำน้ำพุนะคะของเขาสวยมากเลย เคเคมาแอบถ่ายนะคะเพื่อนๆเจ้าของที่เขาก็ไม่มีใครอยู่นะคะเขา มันเป็นสถานที่เปิดนะคะเพื่อนๆ สวยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่เคเคก็ขอจบคลิปนะคะลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการรับชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ